สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยูต้าประเทศและกาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทั้งฝั่งไทยเบอร์สุกุสุกนนะเมื่อนี้ก็มีเรื่องราวดีๆเนาะที่จะมานําเสนอนั่นก็เป็นเรื่องราวของประเทศไทยเนาะที่ได้เฮ็ดนะจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาอ่าให้กับพี่น้องประชาชนลาวเนาะซึ่งโครงการนี้เขาจัดขึ้นมานั้นเป็นซีปีแล้วเนาะและปีที่แล้วนี่เขาก็จัดขึ้นหน้าที่อ่า หลวงนั่ทาเนาะและปีนี้เขาก็มาจัดยุททางภาคใต้ของเราซึ่งจัดอยู่ที่วัดหลวงปากเซแข่งจำปาซักเนาะแห่งสอปโปอลาวเนาะในระหว่างวันที่เสาร์สองค่ะวันที่เสาร์เจ็ดกับซึ่งเมื่อนี้เนาะเป็นเมื่อสุดท้ายเนอะอาะตุลาปีสองพันสสี่นะซึ่งเมื่อนี้ก็เป็นเมื่อสุดท้ายซึ่งโครงการนี้เนาะเป็นโครงการทอดถวายกระถินพระราสทานเนาะ นาจากอันสมเด็จพระเทพเนาะพระรัชดาสยามราชกุม,มารีเนาะแห่งอันอาณาจากักรไทยซึ่งมีหน่วยงานแพทย์จากสู้สัญญกรรมสภากาสารไทยเขาห่วมโครงการนี้เนาะซึ่งเป็นโครงการที่ผ่าตัดอ่าอ่ากระจกตากระโต,ต่อตาฟรีเนาะถึงหักษาฟรีเนาะบม่มีค่าใช้ใจ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ ซึ่งมีคนลาวเนาะเป็นจํานวนลงรลายเนาะที่เขาห่วมโครงการนี่เต่เขาห่วมขันผ่าตัดจากหมอเนาะหมออะอุวิไลวันเนาะซึ่งมอบโอกาสให้ผู้โดยโอกาสและผู้ยากไร้เด,ด้เขาห่วมการรักษาเขาห่วมการผ่าตัดนะก็ขอขอบใจเด้อนะที่มีอ่น้ำใจที่เข้ามาช่วยเหลือคนลาวที่ให้ พูดทุงยากและกับผู้ด้อยโอกาสได้มีโอกาสกลับมาเห็นนะแสงสว่างกลับมาเห็นอ่าสีสันอีกเทื่อนึงเนาะขอบใจนะพระราชอครอบขอบใจเนาะน่วยงานสภา,าศาสตรเนาะอ่าหมอทั้งหลายทีมงานแพทย์ทั้งหลายเนาะและกับคอบใจพระยังสมเด็จพระเทพเนาะที่มีโครงการดีๆขึ้นมานะซึ่งหลายคนอาจจะบ่ฮู้เนาะนะนะพระเทพเนาะเพื่อนได้มีอ่า อุปถมัมภงเฮียนอยู่ในประเทศลาวคือกันเนาะซึ่งอยู่ในนครปากเซนอายุที่ลักห้านะอ่าแห้งโซปปลาวเนาะซึ่งหมอก็ได้เข้าผ่าตัดคนไข้ตั้งแต่ตอนเศร้าหอดตอนแรงนะเป็นซิทุ้งมือนะผ่าตัดไปลลยเค็เนาะคลิปวิดีโอมาให้พกแก้วเบิ้งไปเบิ้งคลิปวิดีโอกันนะนีม่มองเห็นปะยิ้มลอเชเธอเป็นยังไง<ม>เห็นไหมลูก<ม>เห็นแล้วเนาะ โอเคสวยงามเห็นแค่ไหนเห็นหน้าแม่ชัดยังไหนดูหน้าแม่สิอ่านมองเห็นแล้วอะ่ะเออซึ่งโครงการนี่ก็เป็นโครงการของรถเคลื่อนที่เนาะทางอ่า,อาทีมงานแพทย์หมอเพื่อนได้เฮ็ดขึ้นมาเพื่อเข้าไปช่วยเหลือละรักษาคนที่อยู่ห่างไกลโซกลีกนะ คำบอกกินใจหลายที่สุดนะที่หมอว่าออกมาก็คือตอนช่วงที่หมอเข้ามาทําการผ่าตัดช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากได้ทัูดอยโอกาสอยู่ในประเทศเราซึ่งหมอต้องได้ไปรับรางวัลที่เจดีวานะแต่ว่าหมอก็บอกว่าการไปรับรางวัลธนาบุไปก็ต้องได้อยู่แล้วแหละรางวัลท่านเหรือว่าเพื่อนบุไปก็มีคนรับรางวัลแทนเพื่อนอยู่แล้วแต่ว่าเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนบ่มานะ่ะ คนท,ท,ที่ได้โอกาสพุทุกยากไใกล้กับซิโบเมโอกาสที่ได้รับความส่วยเลืออนะโอ้อ่ากินใจแหงเดอหมอเดินนะกะเห็นซึ่งอ่าเห็นถึงน้ำใจหมอเนาะหมอมีจิตใจงามอีดีนะที่เห็นผู้ประสบภัยดีก้อนตัวเองถือว่าหมอนี่จิตใจงามอีดีจิตใจเนี่ยดีไลยนยเนาะคือขอให้หมอและทีมงานหมอนะมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ และก็ครอบและก็ครอบใจที่จัดโครงการดีๆนี้ขึ้นมานะก็เขียนให้คนลาวไล่คนนะอ่าพุทุก์ญาติพุทเทาพุทแก่นะทั้งพระครูบาอาจารย์ที่เข้ามาฮักสารกัอ่าได้รับแสงสว่างอีกเช่นหนึ่งนะ mm. บเมียงหลายกระหอกอ่าครอบใจนะนะคนลาวคนหนึ่งที่เห็นถึงความดีของหมอที่เข็ยนให้กับคนลาวทั่วประเทศและก็ได้เห็นถึงความดีของ พระสมเด็จพระเทพนะที่มีต่อคนลาวมาโดยตลอดนะซึ่งโครงการนี้เนาะได้ยืบยื่นให้คนลาวได้เห็นแสงสว่างอีกหลายคนนะจึงล่าสุดเนาะทางประเทศไทยก็ได้มอบรถอันสุกเสริญให้เลยว่าอัมเีรอนนะเดชเนาะก็คืออ่าได้มอบรถนี้ให้สองคันเนาะซึ่งอ่าเขาเขียนมาว่าอ่าของควรประสาชนไทยมอบให้อาปราสาชนลาวเนาะ ซึ่งเป็นรถนำส่งทางหงหมอจากฝั่งลาวเข้าไปฮักษายอยู่ในประเทศไทยฮะล่ะเนาะซึ่งเขามอบให้แก่หงหมอเมืองโคง้งและก็หงหมอเมืองปากซองเนาะทึ่อยู่ทางภาคใต้ของประเทศลาวนันเองเนาะขอบใจเด้อนะขอบใจที่ทางประเทศไทยเห็นความสําคัญให้อ่ากับประชาชนลาวหลายคนเนาะหลายชีวิตอยู่ในประเทศลาวเนาะถือว่าช่วยคนลาวหันได้อีกหลายชีวิตไปแหละนะการที่มีรถจุกเจิญและก็ สิ่งแน่นอนก็คืออ่าบ่งบอกถึงความสมัคคีความหักแพงที่คนไทยเนาะทางประเทศไทยมีให้กับคนเราอันแน่นแฟนขึ้นไปอีกเนาะขอบใจที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คนไทยเนาะที่ทางประเทศไทยมีให้กับคนเรานะทุกสิ่งทุกอย่างนะถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้มาคือเป็นเรื่องเราดีๆทั้งนั้นเลยขอบใจร้อยเทื่อพันเทื่อกัยังบพเนาะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ หลายๆคนที่ได้รับการพาตดตาเนาะเฮดให้กลับมาเห็นแสงสว่างได้สัตแจ้งอีกเครื่อหนึ่งเนาะขอบใจทีมงานของแพทย์หมออุไรวันเอ่าเบิดทุกคนเนาะและก็รวมทางหมออุไรวันแล้วก็ครอบใจทางอ่าสมเด็จพระเทพเข้ามานะเปิดโอกาสให้คนด้อยโอกาสนะแล้วก็คนผู้ทุกข์ยากทางประเทศเราได้รับโอกาสนี่และการสำหรับโครงการนี่เนาะทางประเทศไทยจัดให้แล้วก็เฮตขึ้นมานีเนาะก็เพราะว่า เปิดโอกาสให้ผู้ทุกผู้ยากผู้ด้อยโอกาสอยู่ในประเทศลาวฮันได้ครับการรักษาเนาะให้มันดีขึ้นนะคนไทยประเทศไทยเขาเฮ็ดยังขึ้นมาขเขาพบเขาได้บางสิ่งตบแทนแต่เขาอยากให้แต่ว่าเขาอยากเห็นนะบ้านพี่เมืองน้อง่างสองฝั่งโขงนะไทยลาวนั่นมีความเป็นยูทที่ดีขึ้นในการช้ชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็การรักษาโลก ทุกยางให้ได้กลับมาเห็นแสงสว่างอีกเท่านึ่งนะในการทักษารนี่เนาะอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์อันดีงามลายนะอ่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากผู้ด้อยโอกานะสนะกุศลที่ทางประเทศไทยแบ่งปันให้กับประเทศเราในเท่อนี้น เป็นกุศลอันง่ายหลวงนะคะเป็นน้ำใจอันยิ่ง่ายนะพี่น้องทางฝั่งไทยที่มิให้กับทางฝั่งลาวคือก็ว่านต้องให้ครอบใจเป็นร้อยเทือพันเทือกันยังโบเพียงพอเนาะ,ะกับจริงที่พี่น้องทางประเทศไทยที่หให้พี่น้องทางประเทศเราหลายคนได้รับแสงสว่างนะได้กลับมาเห็นนาญาติพี่น้องได้กลับมาเห็นาสีสันแสงสีในโลก ภายนอกอีกเือหนึ่งนะอันนี้เราเป็นขออนุโมทนาบุญกับทีมแพทย์หมอละกะทีมงานทุกคนละกะแล้วกะ็ขออนุโมทนาบุญกับอันเนะาะสมเด็จพระเทพที่เพิ่นได้จัดโครงการเรื่องดีๆเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะให้กับแก่พี่น้องชาวประเทศลาวทั้งหลายที่อยู่ในประเทศลาวเนาะกราบขอขอบใจหลายๆเนา,า,าะ ซึ่งถึงนับใจที่พระองค์เพื่อนมีให้กับคนล่านะ